แต่ถ้าเกิดผมพูดไปแล้วหรือยังไม่ได้พูดนะครับ คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลให้กับเพื่อนๆที่อาจจะมาเล่นหลังๆ แล้วก็ฟังก์ชันเพิ่งเปิดด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Absolute นะครับในวันนี้นะครับจะอยู่ในเกม Draconia Saga นะครับ ซึ่งใน EP นี้นะครับเราจะมาพูดถึงในเรื่องของของขวัญกองรบกันครับ ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่ดีมากๆเลยครับ ผมไม่แน่ใจครับว่าผมพูดไปหรือยังนะครับ แต่ถ้าเกิดผมพูดไปแล้วหรือยังไม่ได้พูดนะครับ คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลให้กับเพื่อนๆที่อาจจะมาเล่นหลังๆ แล้วก็ฟังก์ชันเพิ่งเปิดด้วยแล้วกันนะครับ ในตรงส่วนนี้นะครับ ถ้าเกิดเซิร์ฟเวอร์ของคุณเงียบเหงามากๆจำนวนคนในเซิร์ฟมีไม่เยอะครับ การรวมกิลด์อาจจะเป็นหนึ่งทางออก ให้เพื่อนๆสามารถทำให้เซิร์ฟเวอร์ของคุณเติบโตได้ด้วยการทำกิจกรรมของขวัญกองรบครับ ของขวัญกองรบนะครับจะมี NPC ที่เรียกว่า ถ้าเกิดเราเรียกก็ว่าตัวละครดาไคนั่นแหละครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราดูตรงส่วนนี้เราเรียกว่า NPC แล้วกันครับ NPC ในระดับ DX นะครับ มารับในส่วนของของขวัญชิ้นโปรดนะครับ เรามอบของขวัญชิ้นโปรดให้กับตัวละคร DX พวกนี้ครับ ในแต่ละสัปดาห์นะครับ มันจะมีการเปลี่ยนในเรื่องของตัวละครที่มารับของขวัญให้กับเพื่อนๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆส่งเต็มเร็วมันก็จะส่งผลดีครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราทำได้ถึง level max ครับ มันจะได้ในส่วนของของขวัญที่ดีมากๆครับ เช่นของผมจะได้เป็นตัวละครระดับ DX เห็นไหมครับ สุ่มเลยนะ สุ่มเลยนะ คือเอาเรื่องอะครับ ตัวละครระดับ DX 1 ตัวก็ถือว่ามีมูลค่านะครับ เพราะฉะนั้นในตอนนี้เราสามารถได้แบบนี้ครับ ทุกอาทิตย์ครับ มันจะมีแค่จังหวะที่มัน re-season ครับ พอมัน re-season ปั๊บ มันจะเริ่มจากการไล่ NPC ตั้งแต่ระดับ SR SR แล้วก็ UR ธรรมดา แล้วก็มาเป็น UREX ใช่ไหมครับ แล้วจะเป็น URDX ครับ ซึ่งอันนี้ครับมันจะไล่มาเป็นขั้นๆครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณหากิลที่ Active แล้วก็ทำในเรื่องของความชอบรวมได้สูงนะครับ ก็จะทำให้กิลของคุณเติบโตได้มากขึ้นครับ วิธีการดูว่าเราควรส่งอะไรยังไงนะครับ เราดูที่ NPC ข้างบนครับ มันจะบอกอยู่ครับว่ามันต้องการอะไรครับ เช่น ถ้าหายไปแล้วก็ลำบากแน่ครับไออะไรที่คือการที่มันหายไปเนี่ยมันก็ลำบากใช่ไหมครับ คือกุญแจสีทองครับ พอเรารู้ครับว่ามันเป็นกุญแจสีทองเราก็แตะแท็กไปเลยครับ เพื่อให้เพื่อนๆที่อยู่ในกิลของเรานะครับ ไม่หลงนะครับ บางทีเขาไม่ได้อ่านหรอกครับ เขาเห็นว่าส่งอะไรได้เขาก็ส่ง แต่ว่าถ้าเกิดเราส่งที่เป็นของขวัญของโปรดถูกไหมนะครับ มันจะได้ถึง 2 แต้มความชอบด้วยกันนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ อย่างดูแลร่างกายให้ฟิตโดยไม่ต้องออกไปข้างนอกนะครับผม อันนี้จะเป็นไม้กวาดขนนกนะครับผม ถามว่ามันทำไมถึงเป็นไม้กวาดขนนกก็ทำความสะอาดอยู่ในบ้าน ให้ร่างกายมันฟิตอยู่ตลอดเวลานะครับ น่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับ ส่วนต่อไปนะครับจะเป็นดัตเพทารัสดิซ่าน่าจะเป็นตัวละคร DX Gen 3 ที่จะเข้ามาในอนาคตนะครับ เรียกว่า Gen 4 ก็ว่าได้นะครับ Gen 3 Gen 4 ละกัน เพราะว่ามันอยู่ใน tier เดียวกับเทพยากรกัตตอนนะครับผม มังกรชอบของทุกอย่างที่เปล่งประกายแวววาวครับ บอลคริสตัลครับเปล่งประกายแวววาวถูกต้องไหมครับ เพราะว่าอันอื่นมันไม่มีแสงเปล่งประกายครับ บอลคริสตัลจึงเป็นคำตอบให้กับคุณนะครับผม ส่วนไทรักนิชชีกนะครับฮัตชิวเป็นกลิ่นที่แรงมากๆ อะไรที่ส่งกลิ่นแรงครับ จะบอกว่าเอาไม้กวาดขนนกมาเขี่ยจมูกนะครับ อันนี้ก็ ใช้ได้ไหมก็คันจมูกครับ แต่ว่ามันไม่ส่งกลิ่นแรงขนาดนั้นครับ เพราะฉะนั้นเกี่ยวกับมิ้นท์มังกรนี่จะเป็นสิ่งที่เรียกว่าน่าจะเป็นกลิ่นที่แรงที่สุดครับ เพราะฉะนั้นอันนี้จึงเป็นของโปรดในส่วนของ ไทรักนิชชีกนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆผมจะขอบอกเลยครับว่า เราต้องพยายามทำตรงส่วนนี้ให้ดีๆนะครับ ร่วมไม้ร่วมมือกันคนละไม้คนละมือนะครับทำกิจกรรมให้เรียบร้อยครับ เอาของขวัญมาส่งนะครับ อันนี้ก็จะทำให้เพื่อนๆเติบโตกันไปได้อีกในระดับหนึ่งเลยนะครับ โอเคครับสำหรับข้อมูลในเรื่องของของขวัญกองรบนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ
อยากเติมเกมต้องร้านจูนบิโกช็อป รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook จูนบิโกช็อปหรือ add LINE จูนบิโก